อากาศสวัสดีคนดูกันด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับเฮียหมาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันที่เว็บ วี อาร์ นะครับ วี อาร์ แปดเก้าแปด นะครับผมอ่ะ วันนี้เฮียหมามีทุนมา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่ะก็จะมาเล่นที่คาสิโนสดเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเราเข้ามาหน้าเว็บ วี อาร์ นะครับก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับผมของหน้าแรกนะครับ อ่ะก็จะมีกีฬาให้เราเลือกนะครับกีฬานะครับแทงขั้นต่ำอยู่ที่ห้าบาทนะครับสำหรับบอลเต็งนะครับผมอ่ะบอลสเต็ปแทงขั้นต่ำอยู่ที่ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ อ่ะส่วนคาสิโนนะครับคาสิโนก็มีด้วยกันห้าเซิร์ฟเวอร์นะครับผม หลักๆก็จะเป็นค่าย Pretty Gaming Sexy Gaming เอส เอ Gaming นะครับ และอีกสองค่ายนะครับจะเป็นค่าย เอ จี กับ Dream Gaming นะครับผมอ่ะส่วน Pretty Gaming นะครับก็จะมีสูตรให้ท่านเล่นอยู่ในตัวเลยนะครับเพียงท่านเข้าไปแล้วคลิกคำว่าเซียนนะครับผม อ่ะ มาดูทางฝั่งสล็อตนะครับสล็อต โอ้โหสล็อตนี่มีเยอะมากมายนะครับผมเราสามารถกดเลือกตรงนี้ได้นะ อ่ะมาทางฝั่งเกมไพ่ หลายคนอาจจะงงนะครับเกมไพ่คืออะไรนะอ่ะเข้ามาเรามาดูกันเลยครับ อันแรกจะเป็นน้ำเต้าปูปลานะครับไฮโลตีไก่ ไพ่สามกองปั่นแปะและที่สำคัญนะครับมีไพ่ป๊อกเด้งด้วยนะครับไพ่ป๊อกเด้งนะครับย้ำว่าไพ่ป๊อกเด้งนะครับ อ่ะสนใจเข้ากันมาได้นะครับเว็บ วี อาร์ แปดเก้าแปด นะครับ อ่ะเรากลับมาที่คาสิโนกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปลุยกันที่ Sexy Gaming นะ อ่ะวันนี้มีตารางการเดินเงินมาเหมือนเดิมนะครับ เราจะเดินเงินกันที่หนึ่งร้อยบาทนะ สู้สักเจ็ดไม้กำไรต่อรอบก็อยู่ที่รอบละหนึ่งร้อยบาท อ่ะก็ตามนี้นะครับ ส่วนค่ายเซ็กซี่นะครับเข้ามาแล้วนะครับเขาจะมีให้เราเลือกทั้งบาคาร่าเสือมังกรไฮโลรูเล็ตนะครับมีให้สี่อย่างนะครับสำหรับค่ายนี้นะครับ อ่ะมาลุยกันที่โต๊ะนี้เลยครับโต๊ะที่สี่ สกอร์ข้างสวยนะครับโต๊ะนี้ <coughs> ออกมาเป็นคู่ตัดนะ อ่ะมันออกมาที่ banker นะเปิดนี้เดี๋ยวที่หมาจะแทงที่ player นะเราจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะ มาดูกัน หนึ่งร้อยบาทไม้แรก มันออกมาคู่ตัดสี่รอบแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube พี่หมาด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมาได้ทำคลิปต่อๆไปนะ หรือใครชอบอยากจะเล่นเว็บเดียวกับเฮียหมาก็แอดมาเลยนะครับ แอด วี อาร์ แปดเก้าแปด นะ อ่ะของเราหกแต่โอ้โหไม้แรกมันหลุดเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะได้ การพนันมีได้มีเสียนะครับไม้แรกเราเสียไปแล้วนะเดี๋ยวเราซ่อมไม้ที่สองเราจะทบเงินที่สองร้อยบาท เฮียหมาว่ามันต้องตัดแน่เลยไม้นี้ ใส่ไปเลยสองร้อย player อ่ะส่งจูบให้เฮียหมาอีก dealer ไม้แรกก็กินไปแล้วนะ กินเฮียหมานะไม่ใช่เฮียหมากิน โต๊ะนี้แทงขั้นต่ำอยู่แค่สิบบาทเองนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีทุนน้อยๆนะสำหรับค่ายนี้ใครที่มีทุนน้อยนะครับ อยากจะเข้าไปเล่นค่าย เอส เอ ก็ได้นะครับ แทงขั้นต่ำอยู่ที่ห้าบาทอ่ะเปิดนี้มันออกไทยเกมนะ ไทยเกมที่เจ็ดแต้ม ก็ไม่เป็นไรเฮียหมาก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ คิดว่าสกอร์มันต้องตัดนะลูกนี้ ใส่ไปที่ player เหมือนเดิมเลยสองร้อยบาท อ่ะเราเปลี่ยนภาษาไทยตรงนี้นะ ถ้าใครเข้ามาเพิ่งเข้ามาเล่นนะจะยังไม่รู้อ่ะ อ่ะส่งจูบอีกแล้วครับ ส่งจูบอีกแล้ว เปิดมาเลย อ่ะเปิดโค้งมาครับใบแรก โอ้โหสามแต้ม เขาห้าแต้มครับ อ่ะเราแปดหลังนะครับ ตอนนี้นะครับผม อ่ะบวกมาแล้วครับ ไม้ที่สองที่หมาบวกมานะครับ นี่เห็นไหมครับ ข้อดีของการเดินเงินนะครับผม อ่ะเราเดินเงินมาไม้ที่สองนะครับ เท่ากับว่าทุนของเราสามร้อยบาทนะ แล้วก็ได้กำไรให้เรามาหนึ่งร้อยบาท เห็นไหมครับ กำไรต่อรอบมันก็จะอยู่รอบละหนึ่งร้อยบาท เท่ากับว่าเฮียหมาได้มาแล้วหนึ่งไม้นะตอนนี้ ได้แล้วเราก็ต้องกลับมาเริ่มที่หนึ่งร้อยบาทใหม่นะ อ่ะใส่ไปเลยหนึ่งร้อยบาทที่ player เหมือนเดิม ถ้าลูกนี้มันออก player นะ ลูกหน้าเฮียหมาจะขอแทงที่ banker นะครับ มาดูกันครับผม มาดูว่าสามตัดสองหรือเปล่า อ่ะเปิดเจ็ดมาแล้วครับ ขอเบอร์หนึ่งเบอร์สองโอ้โห ขอเบอร์หนึ่งเบอร์สองได้เบอร์แปด โอ้โห หลับสนิทครับ ไม้นี้มันออกไปที่ไพ่ปิงปองแล้วนะครับ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ยังไม่ได้ไม่เสีย ก็ยังอยู่ที่ทุนเดิมเรานะครับ ห้าพันห้าร้อยบาท อ่ะ แล้วเราทบไม้ เราทบไม้ไปเลย ใส่ไปที่ player สองร้อยบาท ตามสกอร์ไปเลยนะ สกอร์มันออกมาเป็นไพ่ปิงปองนะครับ สลับสีนะครับ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมาด้วยนะครับผม อ่ะ เปิดมา อ่ะ เบอร์แปดครับผม เขาเบอร์เก้าเขาขอกงไปก่อน โอ้โห ขอ กงเลยเบอร์เจ็ด ห้าแต้มนะครับ ตอนนี้ โอ้โห บอดสนิทครับผม อ่ะ ออกไทยเกมนะครับ โชคดีของเฮียหมานะครับ เปิดนี้ไม่ได้ไม่เสียนะครับ บอดเหมือนกันนะครับ ของเจ้ามือก็บอดนะ อ่ะมาดูสกอร์ใหม่ครับดูสกอร์เขาไพ่ใหม่ อ่ะเดี๋ยวขอโยกขอโยกมาที่ banker สกอร์ข้างล่างมันเป็นสีแดงนะครับที่ banker นะครับ น่าจะตัดนะครับ จากที่แรกคิดว่ามันจะออกเป็นไพ่ปิงปองนะ อ่ะโกงมา โอ้โหสองแต้ม โอ้โหเจอแปดหลัง โอ้ของเราแค่สองแต้มเองนะครับผมไม่ทันนะครับเปิดนี้ ไม่น่าไปตัดเลยนะลูกนี้ อ่ะมันออกมาปิงปองเราแทงทำสกอร์ไปเลยทบไปเลยครับไม้ที่สามสี่ร้อยบาท อ่ะใส่ผิดฝั่งอีก อ่ะใส่ไปที่ banker แล้วนะครับ ไม้ที่สามสี่ร้อยบาท <coughs> มาดูกันครับมาดูกัน อ่ะเปิด โอ้โหโกงเยอะมากนะครับโอ้โหเจอป๊อกเก้าครับผมแต่ขอเปลี่ยนห้องเลยนะครับ ห้องนี้อยู่ไม่ได้ละ อะไรครับเนี่ยขาดทุนไป สามร้อยบาทแล้วนะครับขาดทุนไปสามร้อยบาท เดี๋ยวเลือกโต๊ะสักครู่นะ อ่ะโต๊ะที่สามก็แล้วกัน อ่ะมาดูครับโต๊ะที่สามนะเดี๋ยวเราทบไม้เหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้เราทบไปที่ไม้ที่สามใช่ไหมเรากลับมาเริ่มไม้ที่สี่ที่โต๊ะที่นี้นะ อ่ะใส่ banker ไปเลย ไม้ที่สี่ โอ้โห แบนมาเลยครับ dealer เอลกิวมาเลยครับโอ้โห ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หมาด้วยนะครับผม โอ้โหหน้าของเขาเปิดเปิดแบบโอ้โหเบอร์สามมาสามแต้มของเราเบอร์ขอโกงไปก่อน โกง อ่ะโกงบวกนะครับไม้นี้บวกนะครับผมเห็นไหมครับสู้มาไม้ที่สี่นะครับว่าเปลี่ยนห้องเรากลับมาชนะนะครับ อ่ะ กำไรแต่รอบมันก็จะอยู่รอบละหนึ่งร้อยบาทเห็นไหมเราได้ทุนคืนมาแล้วแถมมีกำไรให้เรากลับมาอีกนะ รอบละหนึ่งร้อยถ้ากับตอนนี้ได้ สองไม้แล้วนะสองไม้ ได้แล้วเขากลับมาเริ่มหนึ่งร้อยบาทใหม่ ได้แล้วอย่าเหลิงนะครับผมฝึกไว้เป็นวินัยในการเล่นนะครับ ฝึกไว้เป็นวินัยในการเล่นนะ อ่ะเปิดมาเลยอ่ะของเราเบอร์เก้านะครับขอโกงไปก่อนโกง โกง โอ้โหขอโกงได้เบอร์หนึ่งนะครับผมบอดสนิทนะครับอ่ะหกแต้มนะครับออกไทยเกมอีกแล้วนะครับเปิดนี้ ไม่ได้ไม่เสียนะ ยังอยู่ที่กำไรหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ อ่ะเปิดนี้ก็ยังแทงไปที่ banker นะครับดูจากสกอร์ไพ่เขาไพ่ตรงนี้นะครับ มันน่าจะมีแดงอีกหนึ่งลูกนะครับถ้าเปิดนี้ไม่ออกที่แดงนะครับเดี๋ยวเปิดหน้าหมาจะตัดไปที่ player เลยนะ ก็ดูง่ายๆนะครับเขาไพ่นะครับ มีผิดมีถูกบ้างนะอ่ะเดี๋ยวแปดมาอีกแล้วขอโกงไปก่อน โกง โอ้โหขอโกงได้เบอร์ห้าสามแต้มเองนะครับเขาสี่แต้ม อ่ะเราแปดหลังนะครับไม้นี้นะครับเป็นไงครับพี่หมาบอกแล้วนะครับถ้ามันสามมันตัดมาสองนะเปิดหน้าเดี๋ยวพี่หมาจะใส่ไปที่ player เลยนะครับผม ดูครับสกอร์สามสองตัดหนึ่งนะครับ ใส่ไปที่ player เลยครับใส่ไปที่ player ตามที่หมาได้บอกไว้นะ ใครสนใจนะครับเอาไปใช้กันได้นะครับตารางการเดินเงินนะครับ เดินเงินรอบละหนึ่งร้อยบาทนะครับกำไรต่อรอบอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทสู้กันเจ็ดไม้นะครับ อ่ามาดูเปิดนี้มาดูเปิดนี้มาดูเปิดนี้ก่อน เปิดมาเลย อ่าเบอร์สองขอสามขาไปก่อนโอ้โหสามขาได้สี่ขา อ่าเขาบอดนะครับบอด อ่าของเราหกแต้มนะครับบอกโกงไปก่อน อ่ะจริงซะด้วยนะครับผมตามที่หมาได้บอกไว้นะครับว่าสกอร์นะครับมันจะออกมาเป็นสามสองแล้วตัดไปที่หนึ่งนะครับอ่ะเห็นไหมครับน้ำเงินสามแดงสองตัดมาที่น้ำเงินอีกหนึ่งนะครับอ่ะเท่ากับว่าตอนนี้หมาได้กำไรมาแล้วครับสามร้อยบาทนะครับโอ้โหสุดยอดมากครับผม อ่ะ ก็มาเล่นให้เป็นแนวทางนะครับเอาเทคนิคการเดินเงินมาให้ท่านผู้ชมได้ดูและเอาไปใช้กันนะครับวันนี้มาขอพอนะครับมีกำไรประมาณเกือบสี่ร้อยบาทอะง่ายๆฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้มาด้วยนะครับผม หรือใครนะครับอยากจะเล่นเว็บเดียวกันที่หมาก็ add มาเลย แอท วี อาร์ แปดเก้าแปด มีแอดข้างหน้าด้วยนะครับสมัครขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาท สมัครเสร็จแล้วบอกด้วยนะครับบอกแอดมินด้วยนะครับว่ามาจากเฮียหมานะครับเดี๋ยวเฮียหมาจะดึงเข้าดึงท่านเข้ากลุ่มนะครับเฮียหมาก็มีกลุ่มนำเล่นนะครับกลุ่ม วี ไอ พี กลุ่มสิบแปดบวกนะครับผม สมัครสามร้อยนะครับรับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาท ค่าคอมคาสิโน ศูนย์จุดแปด นะครับคอมกีฬา ศูนย์จุดสาม นะครับเว็บนี้เขาให้มากกว่าเว็บอื่นแน่นอนนะครับเฮียหมากล้าการันตีให้เลยนะครับผม ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกคนโชค